สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมไก่แจ้ที่บ้านอีกแล้วครับนี่ คอกเล็กๆ นี่ก็ตัวเมียสีขาว ตัวผู้สีเบญจรงค์ นี่หัวอาหารหมดให้กินข้าวสารไปก่อน นี่ฮะ ได้ตัวเมียสองตัวคอก ตอนนี้หญ้าก็เรียบร้อยหมดแล้ว ต้องขยับเปิดให้ออกด้วย กินหญ้าทางอื่น เดี๋ยวจะเข้าไปดูผลงานว่าตอนนี้ มีเซอร์ไพรส์อะไรไหม นี่ฮะ ที่ทำบ้านไว้ให้ เอาไว้ไข่ดูว่าจะไข่ไหม ว้าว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 มาเร็วมาเร็วนี่ฮะ กี่ฟอง สองสี่หกเจ็ดฟองแล้วครับ รอดู รอลุ้นว่า จะกกไหม ไม่รู้ว่าต้อง รุ่นแรกครับเลย ไม่รู้ว่าต้องเอาไปอบหรือ เขาจะกกเองต้องรอ จะรอดูให้เขา กกเองก่อน อาจจะไข่ยังไม่สุด ก็จะได้น้องๆมารับชมใกล้แล้วครับ อ่ะตกใจแล้วพอเข้าไปยังไม่คุ้นเท่าไหร่ กุ๊ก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 มามาเออ ทีนี้เข้าไปปกติไม่ค่อยเข้าไปรบกวน กุ๊ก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 มามาชนยนโฉมหน่อย กุ๊ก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  เตียสั้นเลย นะครับตัวที่ฟักก็จะเป็นตัวที่ขน ขนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทางนู้น ขนหาง ตัวนั้น นี่เป็นแม่คนละ อันนี้ตัวชุด อันนี้ตัวเก่านานแล้วยังไม่ฟักเลยเจอตัวใหม่มาแป๊บเดียวฟักเลย รอลุ้นรอลุ้น ว่าลูกจะออกมาครบไหมคลิปนี้ก็เอาเป็นคลิปเล็กๆมาฝากครับ ไก่แจ้ ขาสั้น ไม่เน้นบิดสายพันธุ์นะเน้นความน่ารักของเขา กุ๊ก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  จะตั้งชื่อว่าอะไรดีเนาะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนี่ ตัวพ่อ <laughs> ไก่แจ้แม่ไปช่อน อร่อยไหม โอเค อ่ะเดี๋ยว มีลูกไข่มาฝากอีกรอบครับ